คลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคน เรื่องเล่าของอีหลาน้อย อ่าเรื่องเล่าของคมชัดลึกนะคะพี่น้อง จะได้หรือบ่ได้ก็บ่ใช่เรื่องกังวลเพราะอีหลาน้อยเคยได้มาแล้วนะคะพี่น้องให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สำบายใจ นะคะสำหรับมื้อนี้คือมื้อตัดสินแล้วนะคะ และที่สำคัญบอสโจได้ประกาศแล้วว่าบ่มีบ่ เวลาบ่หลายนะคะ พี่น้องบ่ได้ไปลุ้น นะคะณตอนนี้ก็คือ สุดแท้แต่จะได้หรือบ่ได้ประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าบอกว่าบ่ได้ก็บ่น่าจะเป็นปัญหา บอสโจเพิ่นเองได้โพสต์บอกว่าจังซี่เนาะพี่น้อง เพราะอีหลาน้อยเคยได้รับแล้วเด้พี่น้องถึงสองรางวัลเลยก็ถือว่าเป็นการเสียสละให้ผู้อื่นเพิ่นซะคันแม่นบ่ได้นะคะ พี่น้องส่วนผลก็สิประกาศในเย็นวันนี้ล่ะนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวที่บ่ทันได้ประกาศแน่ชัด แต่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ว่าจังซั่น แต่พร้อมกันนี้บอสโจเพิ่นบอกว่าขอขอบพระคุณทุกโหวต เออ ได้ก็ดีบ่ได้ก็ดีเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ พี่น้องบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเออได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังสำคัญคือมีงานทำนะคะ พี่น้องเออมีเวทีให้ยืนทุกมื้อ นะคะ ได้โชว์ความสามารถได้พบปะแฟนๆ อยู่ตลอดนั่นแหละ คือที่สุด นะคะ และสุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้สนับสนุนศิลปินและองค์กร นะคะ ในวงเล็บเวทีที่ศิลปินยืนนะคะ พี่น้องให้ให้คิดว่ามาสนับสนุนศิลปิน และสนับสนุนองค์กรสิดีกว่าประมาณนั้นนะคะ จะเห็นทันใจและใจถึงใจ อยู่กันไปยาวๆครับ นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นโพสต์นะคะ พี่น้องบ่ต้องไปกังวลถึงโหวตอันนั้นโหวตอันนี้มีมาเรื่อยๆดอกนะ แม่นบ่ได้ก็บ่ต้องไปเสียใจเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังอีหลาน้อยเคยได้รับมาแล้ว เคยได้ไปย่างมาแล้วพรมแดงก็เลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะของอีหลาน้อย ที่มีโอกาสได้รับและได้รับถึงสองรางวัล นะคะ นั่นก็คือรางวัลของ ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะคะ พี่น้องแล้วก็พร้อมกันนี้ก็ได้รับขวัญใจมหาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงสองรางวัลพร้อมกันเลย ชื่นชมอีหลาน้อยเฮาสุดยอดอยู่แล้วนะคะแม่นบ่ได้รอบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการแข่งขันทางด้านการเงินเนาะพี่น้องเนาะเออเขาบอกว่ามีเงินหลายคนก็ซอยกันโหวตพี่ๆน้องๆผู้เพิ่นมีเงินบ่ว่าแต่ว่าของเจ้าของหรือของเพิ่นนะคะ และที่สำคัญก็อยากจะเว้าไปถึงว่ามีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันนั่นละเนาะพี่น้อง เพราะว่าคมชัดลึกเพิ่นก็ได้เว้าแล้วว่าเพิ่นจะนำเงินส่วนหนึ่งของการโหวตนะคะไปร่วมสร้างนะคะ เอิ้นว่าเป็นเอ่อ สถานรักษา มะเร็งครบวงจรนะคะพี่น้องก็ถือว่าเฮาได้ทำบุญทำกุศลร่วมกัน พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆบางคนก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าเพิ่นตั้งอกตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันก็แล้วกันเด้อพี่น้องอีหลาน้อยเฮาก็ยังคงเป็นอีหลาน้อยคือเก่านั่นแหละนะคะขึ้นเวทีมือใดก็สดใสคือเก่านะคะพี่น้องเนาะตามนั้นมือว่านนี่ก็โอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องมาลงมาไล่จัดหนักจัดเต็มมาคือเก่า นะคะมีแต่พวงใหญ่ๆนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่หลาน้อยได้รับแท้ๆนะคะพี่น้องเออสุดยอดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนไปแสดงเพชรบูรณ์ กับเอ่อ เอฟ ซี ทางเพชรบูรณ์ก็ดูแลเต็มที่นะคะพี่น้องแม่ฮักทางเพชรบูรณ์จัดหนักจัดเต็มนะคะมาไล่แสนแตกคือเก่านะคะพี่น้อง หาไสได้พี่น้องหาสร้างรายได้ได้มือละหลักหมื่นหลักแสนนะคะพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสกังวลอีหยังดอกนะคะพี่น้องที่ได้โบสกันที่ได้ทุ่มเทบ่ได้ว่านะคะพี่น้องก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆคือจังบอโจเพิ่นว่านั่นล่ะ นะคะที่สำคัญก็คือมีเวทียืนที่สำคัญก็ได้มีโอกาสได้พบปะกันแบบชัดเจนเห็นหน้าเห็นตา ใจถึงใจนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นอยากบอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะเนาะมาร่วมกันสนับสนุนอีหลาน้อยคือเก่าร่วมกันสนับสนุนศิลปินที่ท่านชื่นชอบสนับสนุนกับองค์กรที่ลูกเฮาได้ยืนอยู่นะคะนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะชนะบ่ชนะก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหานะคะมีโอกาสก็ได้ทำงานร่วมกันคือเก่าเป็นบ่ล่ะพี่น้องเออคันแม่นสิเป็นน้องไลอันก็ได้เคยทำงานร่วมกันนะคะพี่น้องถือว่าค่ายไงเพิ่นเองก็ได้มาจับมือกันกับอีหลาน้อยได้ฮ้องเพลงคู่กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องเออคันผู้ใดสิได้อีกบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องยูริหรือน้องยูริได้มือหน้าก็ทำการแสดงร่วมกันอีกคือเก่านะคะพี่น้องเออเนาะเราต้องคอยติดตามรับชมต่อไปอาจสิมีการเฮ็ดซิงเกิลร่วมกันก็ได้ดิแม่นบ่ล่ะและที่สำคัญปิดวงนะคะบ่ว่าจะวงหนึ่งวงสองสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประชันกับเอ่อ เอ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่าพี่น้องแม่นบ่ล่ะก็สิได้มาพบมาพ้อกันคือเก่าบ่ว่าจะเป็นไผนะคะบ่ว่าเป็นน้องอ๊ะอายเอ้ยหยังเอ้ยผู้ใดได้ก็สร้างยินดีนำทั้งเบิดนะคะพี่น้องมีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานกันเพราะว่าบอกว่าในแวดวงของลูกทุ่งในแวดวงของหมอลำก็ล้วนแล้วแต่บ่บ่ได้หลายบ่ได้บ่ได้ไกลกันดอกพี่น้อง คันดังเพิ่นก็ต้องจับมาเจอดังแม่นบ่ล่ะดังต่อดังก็มาจูนใส่กันซะตัวแม่นบ่ล่ะและที่สำคัญบอโจเพิ่นก็บอกว่าฝากไปถึง เพลงของอีหลานี่ของแท้มันอยู่ตรงนี้อีหลาเออนะคะพี่น้องผลงานเอ่อชิ้นโบแดงนะคะพี่น้องก็คือตรงนี้บอสโจเพิ่นได้โพสต์ว่านี่ของแท้อยู่พี่ ผลงานชิ้นโบแดงภาพยนตร์คายอ้อพี่น้อง อีหลาน้อยจะปล่อยเพลงนะคะพี่น้องเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เออ ให้บอกว่าเพชรชาวดินนี่พี่น้องซอยกันเลยนะคะพี่น้องพร้อมกันนี่ก็ถือว่าเป็นการสิปล่อยเพลงไปในตัวเลยเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้องอาจจะเฮาอาจจะได้มาดันดันลูกสาวเฮาทางพี่ก็ได้ แม่นบ่ล่ะให้ติดหนึ่งมาแรงเออจัดหนักจัดเต็มไปเลยพี่น้องถ้าเพลงดังหนังดังเงาเงาไปเกิดได้แสดงอยู่ เต็มปีสิว่างไดนะคะพี่น้องแสดงอยู่เต็มปีนี่ห้วยพันล้านยสุว่าเถอะเว้ยไก่งอนลิดแม่นบ่พี่น้องจัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ พี่มารอติดตามรับชมผลงานของลูกสาวเฮาพี่ได้เป็นเทิงดารา ได้เป็นเทิงนักร้องประกอบเพลงเออเบิ่งเอาบาดนี้คันมีเรื่องนึงแล้วอาจจะมีภาคหนึ่งแล้วก็ต้องมีภาคสองนะคะพี่น้องเอาดันดันให้มีภาคสองให้ได้หันนะคะพี่น้องเออดังเงาๆไปเลยอีหลาหน่อยเฮานะคะจัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสุผู้สุคนที่เขาโหวตให้อีหลาหน่อยนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่านะคะท่านใดที่เขามารับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะคะอยากจะสนับสนุนทางช่องก็ Super Thanks Super Thanks นะคะพี่น้องหรือว่าสั้นก็เป็นสมาชิกในช่องนำก็แล้วกันนะคะพี่น้องแอดเป็นลงลิงก์ไว้ให้นะคะพี่น้องขอบคุณสุขุมสุคนนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ